พูดสิครับ
คุยยัง
ขอถาม แต่เมื่อวานอะ กี่รอบแล้วที่เรียกอะ
แล้วเรียกไปด้วยเรื่องอะไรครับ
ช้อปปิ้งดี
เราคุยกันเรื่องอะไรไว้อะครับ
ครับเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องสีให้มาแจ้งสภาได้เลยแล้วเดี๋ยวสภาเขาก็จะตามเองแล้วเราจะได้มาตกลงกันว่าเราจะเล่นอะไรยังไงบ้างถูกไหมครับถ้าเรื่องชิงสี
ตอนแรกจะคุยแล้วครับ แรกจะคุยแล้วครับ คุยดีๆแล้วด้วย
ครับแล้วเรียกด้วยเรื่องอะไรครับเมื่อวาน
ก็จะคุยเรื่องชิงสีครับ ว่าจะเล่นตอนไหนเล่นกี่โมง
ครับก็เรียกก็บอกแล้วว่าให้มาสภาได้เลยเรื่องชิงสี
สีแล้วครับ
ครับแล้วจะคุยเรื่องอะไร
เล่นไหม
ก็
ถ้ามองโบขนาดนี้ก็ ให้มันผิดใจกันไปเลยก็ได้ครับ ถ้าคุยเรื่องกันชิงสีแล้วมันเล่นดีๆไม่ได้อะ คือเรียกมาแล้วมองโบขนาดนี้ก็เล่นไหมครับ
ฟังนะคะเมื่อวานอ่ะเห็นแล้วแหละว่ามีการเรียกอ่ะแต่ไม่ได้
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ตอบอะครับ เห็นแล้วไม่ตอบอะ
จะไม่ฟังเลยใช่ไหมครับ คือจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถามครับเห็นแล้วไม่ตอบอะ
เลือกที่จะไม่ไป เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งโดนไล่แลนมาแล้วบอกกับจังหวะ protect หมดพอดี ถ้าไป
แล้วเกี่ยวอะไรกันนะครับ
เราไม่รู้เลยครับว่า
เกี่ยวอะไรกัน
เราจะโดนอะไรบ้าง เราจะโดนซื้อ story ด้วยเรื่องอื่นไหมแปลว่าฝั่งนี้ก็ save ตัวเองเหมือนกันครับ แล้วก็บอกน้องๆไว้แล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสีเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งสภาเดี๋ยวให้
ไม่ตายไหมว่ะ
เท่านั้นครับ
ไม่ตายไหม1 vs 10ไม่ตายไหมไม่ตายไหมสวยมาก
โดนไล่แลนแล้วเกี่ยวอะไรกันกับผมครับ
ที่ save น้องๆอ่ะแต่
เชี่ย
คุณผิดอย่างหนึ่งคือ
สวยสวยนัวเนีย
คุณปล่อยให้น้องมองระบุเลยอ่ะทั้งที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีอะไรกันอ่ะ คุณเข้าใจปะเพราะว่าปกติเรามีอะไรเราคุยกันดีนี่ถูกไหมครับ
แต่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็นเรื่องชิงสี ให้มาแจ้งสภาแล้วก็
ก็เรียกมาเรื่อง
ก็ไม่ได้เรียกเรื่องชิงสีแล้วครับรอนานแล้วเว้ยได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้จะเรียกเรื่องชิงสีครับ คือถามว่ามองโบไหม
มันคือปัญหา
ครับ แล้วตอนแรกคือด้วยเรื่องชิงสีถูกไหม
แล้วเรื่องชิงสีทำไมไม่มาคุยครับ ในเมื่อเราคุยกันได้
ก็นี่ไงครับถึงบอกว่าให้มาสภา
ถูกไหม
มันไม่ใช่เรื่องชิงสีแล้วครับ ตอนนี้ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
แล้วตอนแรกอะเป็นเรื่องชิงสีถูกไหมครับ คุณเรียกผมด้วยเรื่องชิงสี ถ้าคุณอยากเล่นแปลว่าคุณต้องมายื่นเรื่องที่สภาและให้สภา
กูไม่
เรียกพวกผม
อยากเล่นเรื่องชิงสีครับได้ยินไหม
คือตอนนี้มองด้วยเรื่องมองโบทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจมองโบเพราะว่าพวกคุณเรียกไปด้วยเรื่องอะไร ก็ไม่รู้
ฟังนะตอนที่เรียกครั้งแรก
ครับแล้วก็
ไปหาและโทรบอกว่าเดี๋ยวไปครับสักครู่ แล้วนี่เนี่ยควรบอกหรือเปล่าไม่ว่าง
แล้วคุณ
บอกอะไรหรือเปล่า
ใครจะไปทราบครับว่าเรื่องชิงสีอะคุณเรียกไปอะเราจะไปรู้ไหมว่ามันเรื่องอะไร
แล้ว กลัวอะไรครับแล้วกลัวอะไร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 ถาม
สัตว์กูจะเล่นไอ้เหี้ยจบไหมไอ้สัตว์
แล้ว
อ้าว
โอเคครับหน้าสภา
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรคุย
สภาเห็นปะ จริงสิเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนปะกูเรียกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยทำไมไม่มา
เห็นแล้วครับเห็น
โคเทคเหี้ยอะไรเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ไงทำ
ฮะฮัลโหลเหี้ยอะไรเกี่ยวอะไรกับกู
เกี่ยวอะไรตอนแรกกูเกี่ยวอะไร เหรอ ไอ้ใบกูเกี่ยวอะไรเพื่อน
เอาขอโทษ
อ๋อโอเค
โบพี่กูจัดเลยกูไม่ชอบอ่ะที่กับมันนะไอ้เหี้ยพี่กูไปหาถึงแลนด์
เดี๋ยวขอยินแบบใต้เบบี้บีนะ
ตั้มมีความคิดเห็นยังไงคะเนี่ยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้ไม่รู้ครับ no comment ครับเอาเลย
ใช่ใช่
no comment ครับ no comment
no comment
พี่เองก็แย่
เรียกตามมา
อย่าดีกว่า
นี่ไง
อยู่ในเขตสภา
อยู่หน้าสภา
เสียค่าปรับเท่าไหร่ครับสภา
พี่เองก็แย่เหรอคะช่วงนี้
ใช่ครับพี่เองก็ไม่ไหวครับ
หนูเห็นอยู่ที่แลนด์หนูเห็นอยู่
แลนก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ
สภาเห็นเหรอครับ
ครับผม
เขาอาจจะฆ่าหมดตายก็ได้ครับ เมื่อกี้สภาไม่อยู่เนี่ย เห็นเหรอพี่สภาเพิ่งเดินมาเอง
ไม่มีแล้วพี่หัน
โอนเขาถามมึงเนี่ย
โอ้
นี่ผมไม่มี
ใจเย็นใจเย็นแทงกันหน้าสภาเลยเหรอ
เปล่าครับเขาฆ่าหมดหรือเปล่า
เขาหมดหรือเปล่าครับสภา
สภาวิ่งมาถามว่าหนูแทงเขาหรือเปล่า
ใช่คือสภายังไม่เห็นเลยอ่ะสภายังมาถามอยู่เลยว่าแทงกันเหรอคือเขาอาจจะฆ่าหมด
ว่าไงท็อป
ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลย
ท็อปมึงเห็นใช่ไหม ตกลงได้แทงไหมครับทางโกด ได้แทงไหมเอ่ย ตอนนี้ ยังให้พูดได้นะว่าทำไมถึงแทง
บินเลยครับหัวเขียวใส่บินเลยครับ ใส่บินเลยครับหัวเขียว
พี่แม่ถอดรองเท้าพี่แม่ถอดรองเท้า
ทำไมถึงแทงเอ่ย
คือคุยกันไม่ลงตัวครับคุยกันแล้วเหมือนมีปากมีเสียง
เฮียไม่ลงคงต้อง
เรียก
มาแล้ว
คงต้องอะไร
เดี๋ยวใส่บินที่หนูเลยค่ะสภาใส่บินที่หนูเลย พี่ไม่ต้องใส่พี่แม่ก็ได้ใส่หนูนั่นแหละ
มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับว่าแทงแล้วจะใส่บินแล้วจบอะครับ
ไม่หนูมีปากมีเสียงกันตั้งนานแล้วค่ะสภาพี่วัน
แล้วทำไมเราถึงไม่เอาไปคุยกันตรงนู้นล่ะ
คือคุยไม่ลงตัวครับคุยไม่ลงตัวแล้ว
เขาไม่ยอม
คือคุยหน้าสภาก็คุยแล้วไม่ลงตัว
ก็ไม่มาสภา
รอก็รอแล้วอะไรก็รอแล้วค่ะสภา
หนูเลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับเขาอะครับพี่เข้าใจ feel หนูไหมหนูรอจะเกือบ2 วันแล้ว
ทาง Diamond Head Fairy รู้สึกว่าเพิ่งมาบอกผมนะว่าหลังประมูลเขาจะมาคุยอะ
ใช่เพิ่งจะมาบอกครับแต่หนูรอเขาตั้งแต่เมื่อวานน่ะสภา
ครับ เคลียร์อยู่หน้าสภา
สภาเรียกสี่รอบอะเรียกให้หนูสี่รอบเรียกให้พวกหนูสี่รอบอะ
เขาบอกนะครับ
ฮัลโหลครับ
มีปากมีเสียงเขาบอกว่าเขาเห็นแล้ว
อ่าฮะ
ใช่เขาพูดเองครับ ว่าเขาก็เห็นครับ แต่เขาไม่มาเขาเลือกที่จะไม่มา
ครับผมว่าไงมั่วอยู่สภาตอนนี้ป้าอยู่สภา มาสภาได้ไหม
แล้วเขาเป็นคนพูดเองนะครับ ที่สภาว่าเขาเห็นแล้วแต่เขาเลือกที่จะไม่มาแล้วบอกให้น้องๆไม่ต้องมา
โอเคโอเคโอเค สภาชุบเขาแล้วเดี๋ยวไปคุยตรงนู้นเลย ชุบแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันหน้าน้ำพุเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวว่าไงไอ้เฟรมอยู่ไหน
ฟังต่อ
พี่โฟนกูไปฟังคือหมวดนะมึงไปก่อน
พี่ตั้มทำไมถอดเกาะแก๊งอะคะพี่ตั้ม
อะไรนะครับ
ทำไมถอดเกาะแก๊งอะคะ
เดี๋ยวโดนจิ้มครับ
โอ้พี่ตั้มที่หยินรู้จักดูเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะคะเนี่ย
พี่ตั้มที่หยินรู้จักเป็นไงครับ
ใส่หมดเลยค่ะ แบบว่าไปหาเขาถึงแลนตลอดเอะอะชวนตีชวนตีอย่างเดียวเลยค่ะ ที่เห็นรู้จัก
ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้วแหละครับ แต่ว่าไปไม่รอดครับ ยับครับก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ
ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะ
ใช่ครับ แซวเสียเลยนะครับ
คุยไหมครับ
ได้ค่ะได้
ขับแก
โอเค เกิดอะไรขึ้นครับ อ่ะฝั่งโค้ดเล่ามาเลยครับ ตามนั้นเลยใช่ไหมหรือว่ามีเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีครับ คือหัวแก๊งหนูอ่ะได้ทำการโพสต์เรียกเขาใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นเขาอยู่ในประเทศ คือจะมาคุยกันเรื่องชิงสี จะนัดกันจะคุยกันดีๆว่า เออ อะไรยังไง แต่คือเขาไม่มาครับ แล้วเมื่อกี้เขายอมรับสารภาพเองว่าเขา save น้องๆเขาเห็นแล้วแหละ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยทั้งที่ทักมาบอกก็ได้ว่า เออ ไว้คุยได้ไหมไว้นู่นนี่นั่นได้ไหมก็ไม่มีครับ
ผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ฟีโรโมน
อันนั้นมันเฮดอันนี้ฝั่งโค้ดเล่า
ค่ะ
เป็นตามที่เขาเล่าไหมครับ
ก็เมื่อวานนี้เหมือนไดมอนเฮดเนี่ยโดนไล่ land กันมาใช่ไหมคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ land ขาวแล้วรู้สึกว่าไม่สามารถกลับไปยืนตรง land น้ำเงินได้เขาอาจจะมีปัญหากัน แล้วเมื่อวานนี้ฝั่งโค้ชเขาโพสต์ทวิตประมาณว่าไดมอนเฮดแฟรี่มาที่ land น้ำเงินหน่อย หนูก็เลยแล้วมันเป็นจังหวะที่ protect หมดพอดีค่ะ หนูก็เลยไม่พาน้องๆไป เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้วก็กลัวว่าน้องๆเนี่ยจะโดนแทง
ใช่ครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่คุณ
ค่ะ ขออนุญาตพูดก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็
ไม่ตายไหม
ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้าง
เก่ง
แล้วก็ที่คุยกับโค้ชไว้อะที่มีก็คือคิดว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องสีถูกไหมคะ ที่เราจะเล่นชิงสีกันใช่ค่ะหนูก็แล้วหนูเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเขาพร้อมเล่นแล้วหรือว่า protect หมดแล้วให้เขาสามารถมาแจ้งที่สภาได้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้สภาเรียกพวกหนูอีกทีแล้วก็มาตกลงว่าเราจะเล่นกันอะไรยังไงบ้างให้สภาจัดการได้เลยในส่วนของชิงสีทำไมถึงต้องเรียกไปคุยส่วนตัวหรือคุยที่แลนด์หรืออะไรก็ตาม
แล้วพี่จำได้ไหมครับตอนที่พี่เรียกพวกหนูไปแลนด์พวกหนูบอกว่าอะไร ถ้าพี่พร้อมพี่ก็คุยกับหัวแก๊งหนูได้เลยพี่แมรี่หัวเขียว ถูกไหมครับ พี่บอกว่าโอเคค่ะ ถูกไหมคือ
ก็เคยบอกไปแล้ว
มีเรื่องอะไรเราคุยกันได้ถูกไหม
ถ้าพร้อมเล่นชิงสีแล้ววันนั้นที่เราคุยตรงสภาตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าถ้าพร้อมเล่นแล้วก็สามารถมายื่นเรื่องที่สภาได้เลย protect หมดหรืออะไรก็ตาม เราสามารถทำเรื่องชิงสีผ่านสภาได้เลย
แล้ว
เราไม่จำเป็นต้องไปเรียกคุยที่แลนด์หรืออะไรโดยที่แบบว่าทำให้มันเหมือนเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
โทษนะครับ เมื่อวานสภาเรียกทำไมไม่มา
เมื่อวานไม่มีคนอยู่ค่ะ ตอนที่สภาเรียก คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณเรียกโพสเรียกในทวิตอะเราเห็นแล้วนะแล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่สภาจะเรียกฝั่งเราสักที เพื่อที่จะได้มาคุยที่สภาทีเดียว แต่สภาไม่เรียก
สภาก็เรียกแล้วนะครับ
เรียกทันทีหลังตามหลังจากที่คุณโพสต์เลยไหมคะ หรือว่าหลังจากนั้นนานมากน้อยแค่ไหน
อันนี้คุณโทษสภาเหรอครับว่าถ้าสภาไม่เรียกก็ไม่มา
ค่ะคุณมาแจ้งสภาไว้หลังจากที่พวกคุณโพสต์เรียกพวกเราไปตอนไหนคะระยะเวลาห่างกันมากน้อยแค่ไหน
เอาแล้วทำไมตอนโพสเรียกไม่มา
ก็ตามนั้นค่ะ อธิบายไปแล้ว เพราะว่า save น้องๆด้วย
พอแล้วครับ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 
1 vs 10ว่ะ การพูดคุยใช้ได้
จะเล่นชิงสีกันใช่ไหมครับ
ไม่เล่นชิงสีครับ
ไม่ครับ
อ้าว
เอาแล้วจะเล่นอะไรครับถ้างั้น
ค่ะ
ไม่ชอบครับ เสียเวลา เสียทุกอย่างด้วย
แจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ เรื่องของการเรียกในทวิตแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มา ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะชี้แจงอย่างนี้ก่อน เขามีสิทธิ์ที่จะรอคนที่ตัดสินใจได้มา หรือจะไม่มาก็ได้
แต่เขา ยอมรับแล้วนี่ครับคนตัดสินใจได้ก็หัวแก๊งเขา
ค่ะก็
ถูกต้องครับแต่ว่า
เขาก็ยอมรับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมพูดเนี่ยคือตอนเนี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เกือบ
มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เรียกแล้วไม่มา
แล้วสภาเรียกแล้วไม่มาผิดไหมครับ
พาเรียกแล้วไม่มานะมีโทษอยู่แล้วครับ แต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นหลังเที่ยงคืน
ขออนุญาตนะคะ หลังจาก
อยากฟังสภาอยู่อะ
ที่สภาเรียกไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่มีคนอยู่ช่วงตอนกลางวัน
ทาง
ฟังกันนะครับ
สักครู่ครับเดี๋ยวมันเฮดไอโบพูดเลย
กรณีสภาเรียกแล้วไม่มา ถ้าเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนหรือว่าในช่วงตอนเวลากลางวันนะครับ สภาอาจจะไม่ได้มีโทษปรับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลา peak time เรียกแล้วไม่มาสภาจะมีการประเมินรวมถึงสวัสดิการต่างๆ ที่จะไม่ได้ด้วย
ก็พี่ต้าเป็นคนเรียกใช่ไหมพี่แม่เมื่อวาน
ใช่
ใช่พี่ต้า
ก็บอกเขาไปแล้วนะว่าเรียกแล้วก็ไม่มา
โบพี่ต้าเรียกกี่โมงเมื่อคืน
ซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้บังคับที่จะต้องไปบังคับให้เขาอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงขนาดนั้น
แต่เขาพูดว่าเรียกแล้วต้องอยู่ในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะแล้วเขาก็พี่ต้าก็บอกว่าจะไปเรียกข้างนอกอีก24ชั่วโมง
คือต้องบอกอย่างนี้ครับคือเมื่อคืนนะครับพี่ต้าเริ่มเรียกตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าถูกต้องไหมครับ
ครับ
ทีนี้ปกติแล้วครับมันจะต้องมาเรียกวันนี้ peak time อีกรอบหนึ่งครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ทำการเรียกเพราะเนื่องจากสภายังวุ่นกับงานประมูลอยู่ครับอันนี้ต้องขออภัยด้วย นะครับ
ค่ะ
สภากำลังวุ่นกับงานประมูล
แต่หนูมาติดต่อไว้ตั้งแต่ช่วงตอนกลางวันค่ะตอนกลางวันหนูมาลงทะเบียน
ใจเย็นๆไดมอนด์เฮดใจเย็น
ไม่ค่ะหนูหมายถึงว่าหนูก็มาติดต่อไว้แล้วล่วงหน้า
ผมแจ้งเขาไปแล้วครับผมแจ้งทางโค้ชไปแล้วว่า ทางไดมอนด์เฮดได้มาติดต่อไปแล้วรอบนึงเขาบอกเขาจะมาคุยหลัง ประมูลจบครับ ผมไม่ได้แจ้งโค้ชข้างหน้าสภาตอนนั้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ พอในเมื่อเราได้คุยแล้วเนี่ย ทางโค้ชตอนแรกบอกว่าเรื่องชิงสีแต่ตอนนี้คือเราจะไม่ได้เล่นเรื่องชิงสี เราจะเล่นเรื่องที่เขาเรียกที่เราเรียกแล้วเขาไม่มาถูกต้องไหม
ของเหมือง
ถูก
ไม่มี
เดี๋ยวให้หัวหนูคุยได้ไหมครับรอแป๊บนึงครับ พี่แม่มาคุยหน่อย
ที่สภาพูดไปก็คือการเล่นการเรียกในทวิตก็คือไม่มีผลใช่ไหมครับ
การเรียกในทวิตไม่มีผล
ก็คือการเรียกในทวิตแล้วเขาไม่ตอบก็คือไม่มีผลอะไร
ไม่
ถูกไหมครับที่สภาเขาบอก
ที่เราเรียกกันเองอันนั้นสภาไม่ยุ่ง
ใช่ครับก็คือไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับก็คือมันเล่นไม่ได้ถูกไหมก็คือที่เขาทำให้เสียเวลาก็คือเล่นไม่ได้ถูกไหม
เล่นได้ปะโบปกติ
เล่นไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิด
เสียเวลาล้อหลอกถอดสูตรเห็นแล้วเดินหนี
ผมจะอธิบายอย่างนี้ให้ฟังก่อนถ้าวันหนึ่งมันมีแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่ทวิตเรียกกันแล้วไม่มาเงี้ยก็จะได้ตีกันตลอดเลยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่กับการ
อันนี้สภาลองอันนี้เข้าใจครับในส่วนมุมนี้บางคนอาจจะแบบไม่อยู่จริงๆอาจจะอะไรจริงๆอันนี้หนูอยากให้สภาประเมินนิดนึงคือเขาก็อยู่ต่อหน้าพวกหนูเขาก็ยังมาเต้นต่อหน้าพวกหนูอยู่เลยอ่ะ อันนี้สภาเข้าใจในเวนี้ไหมครับไอเวนั้นหนูเข้าใจ
ที่เราพูดอยู่เนี่ยคือเราเรียกเขาเองหรือเราหมายถึงสภาเรียกเขา
หนูเรียกเขาเองแต่เขาไม่มาคือหนูก็เรียกหลายรอบแล้วคือเขาก็อยู่ในประเทศเขาก็ถอดเกาะหนีแล้วก็วิ่งหนีบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง อันนี้มันไม่คือการล้อหลอกถูกไหมครับแล้วก็มาเต้น
ล้อเล่น
เต้นนู่นนี่นั่น
ไม่ใช่ล้อหลอกแต่เป็นล้อเล่น
นี่มีการเต้นที่ไหนครับเราไม่ได้แจ้งฟังแต่แรกกันนี้มีการเต้นล้อหลอกหรือว่ามีการวิ่งหนีที่ไหนเอ่ย
หน้าแลนครับ
เป็นการล้อเล่นครับผม <laughs> โนเนียไม่ได้บอกครับผมบอก
เราได้ทำอย่างนั้นจริงไหมครับ
แต่
การเต้นล้อหลอก
จะไม่เห็น
คือยังไงคะ
อันนั้นคุณน่าจะไม่อยู่อ่ะ
ตอนอยู่แลนน้ำเงินเหรอ
ใช่ครับ
อันนั้น
เรื่องนั้นตัดไป
เกิดก่อนที่จะเรียกหรือเปล่าคะแต่ปกติเขายืน
เอาหลังจากเรียกดีกว่า
เขายืนกันแลนน้ำเงินก่อนหน้านั้นอยู่แล้วพอรู้ว่าต้องเปลี่ยนนัวเนียมีการเข้ามาทีหลังน้องๆแล้วก็ทักหาพี่ตั้มถามว่าแบบเราย้ายไปอยู่ที่ไหนพี่ตั้มบอกว่าแลนขาวก็ถึงจะย้ายไปแต่ปกติยืนเต้นอยู่แลนนั้นอยู่แล้วครับ
ถ้างั้นเรื่องนั้นตัดไปหลังจากเรียกครับก็เห็นอยู่หน้าตู้เลเบลก็อยู่เห็นที่ไหนก็คือถอดเกาะหนีวิ่งหนีหมดเลย ทางนั้นที่โพสต์เรียกไปแล้ว หัวแก๊งหนูโพสต์เรียกมัน3 รอบได้ตอนนั้น แล้วน้องๆก็ออกไปตามหาว่าพวกพี่เอ๊ะอยู่ไหนกันหนูอยากคุย แล้วก็หนีกันหมดเลย
ครับบอกแล้วครับว่าไม่อยากไปคุย เพราะว่าไม่รู้เลยว่า
แล้วสภาลองพิจารณากรณี
การโดนซื้อเรื่องอื่นไหมเพราะว่าเป็น timing ที่มัน protect หมดพอดี แล้วก็ถ้าไม่ใช่เรื่องสี มันจะเป็นกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องอื่นกลัวว่าจะโดนซื้อเรื่องอื่น แล้วก็ save น้องๆ แล้วก็บอกน้องๆว่า
มันซื้อเรื่อง
รอให้เขารอให้
เขากลัวเหรออันนี้กลัวเหรอครับ
ใช่ครับถูกครับพยายาม save น้องๆอยู่
แต่การที่คุณ save น้องๆอย่างนี้ คือคุณให้น้องๆมองโบเราเลยเหรอ
ครับทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะ
เลยเหรอ
อันนี้ไม่ได้พูด
แล้วการทำแบบนี้หมายถึงอะไรครับ
ก็พูดไปแล้วครับว่าเป็นการ save น้องๆครับเพื่อ
แต่ฝั่งเรา
จะได้ไม่มีปัญหากัน
โอเคสักครู่ไอ้โบมึงไปคุยกูไปท็อปมึงเบรกไว้ก่อนนะ
เพราะว่าตอนคุณเรียกเราไม่ถึง5 นาทีเราถึง land คุณเลยอ่ะเราบอกโอเคครับพี่เราไปคุยเลยอ่ะแต่ทำไมตอนเราเรียกคุณอ่ะคุณมองโบเราแบบนี้เราให้เกียรติคุณชิบหายเลยนะเว้ยเราพุ่งตรงนะ
ให้เกียรติคุณเชฟ
เพราะเราไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกันถูกไหมครับ
ออกแล้วก็จะเป็นน้อง
ครับ
กลัวหรือเปล่าครับวันนี้เหมือนกลัวแหละ
ครับกลัวครับกลัวมากเลยครับ
ไอ้กบไม่เอาไอ้กบคือเราให้เกียรติคุณมากคุณโนนยาเพราะว่าเราไปคุยกับคุณถึงแลนอ่ะ คุณเรียกเราปุ๊บน้องๆเรารีบไปหาเลยอ่ะแต่พอเราเรียกคุณคุณกลับปล่อยมือเราอ่ะ อันนี้คือคุณไม่ให้เกียรติเราหรือเปล่า
โอเคพอแล้วครับพอแล้วผมคุยกับสภาแล้วครับ
กูหาข้าวให้น้องกูแป๊บ
ตอนเนี้ยถ้าไม่ชิงสีไม่ให้เล่นอะไรอย่างอื่นเลยครับจะชิงไหมครับ
มาเชน
ชิงครับเล่นไปเลยครับ
โอเคจบครับได้ไม่ต้อง
จ่ายเงินวางเลยครับ
ข้าวจานหนึ่งดิวัยรุ่น
จะเป็นฝั่งโค้ชที่เป็นผู้ชิงนะครับ
1944
เอ้ยโบสีเดียวกันมันต้องไล่ดิวะใช่ปะต้องเป็นการไล่แทนนะครับ
เท่าไหร่ครับเลขไหน
เอาไปเลยครับพี่ชาย
เลขครับ
โอเค
แม่งเอ้ยดีจริง
สภาคนไหนจดเรื่องการไล่สีจดข้อมูลดิไอโบมึงคุยเลย
กูเป็นเด็กส่งข้าวไปแล้วเนี่ย
โบไปคุย
ที่รู้เรื่อง
เท่าไหร่ครับ
พันต่ำเล่นต้องเล่น5ไฟนะครับ
ครับผม
เงินค่า
ส่งข้าวส่งน้ำเป็นเด็กเลย
ครับผม
หนึ่ง
ดูตังค์
ครับ
หลังจากนี้เรียก
จะเล่นกันตอนไหนเอ่ย
หลังจากนี้เรียก
ว่าเดี๋ยวรอคนกดเงิน
ที่ว่าพอได้แล้วกันนะ
เดี๋ยวรอหัวแก๊งมาเลย
โอเคครับ
ไม่ใช่ผีจะหนีทำไม
เสียอะไรแต่มันเหตุด้วยการฮัลโหล
เฮ้ยมึงปรับวงไม้หน่อยดิมึงคุยอะไรกันน่ะหน้าสภาเว้ย
เอ้ย
1746 ครับ764ครับ764ครับ
เป็นไรเดินคอตกครับ
ครับ
เป็นไรครับ
เพียรอยู่ไหนนี่
สบายดีมาก
ตอนไหนครับพร้อมตอนไหนครับ
วันที่31ได้ไหมครับ
ไม่เอาครับ
โอ้โหวันนี้
ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนเผื่อเขาไม่พร้อมฟังเขาก่อน
ตกลงกันเองเลยถ้าตกลงไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ3 ชั่วโมงหลังจากนี้
จะเล่นวันนี้ครับ
อยากได้วันที่30 31นะครับเพราะว่ามีคนไม่อยู่ด้วย
มันไม่ใช่ปัญหาของผมครับ
ครับก็ตามนั้นครับ
ว้า
3 ชั่วโมงหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าตกลงไม่ได้จะเป็น3 ชั่วโมงหลังจากนี้
5 ทุ่ม
เป็นตีหนึ่งซึ่งสภาไม่ได้บังคับไฟแล้วเขาไม่มาก็ได้นะเราจะเอาเป็นพรุ่งนี้ไหม2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เพิ่งรู้มีแบบนี้ด้วย
ตามสภาเลยดีกว่าครับตกลงไม่ได้ครับตอนเนี้ย
เครียด
คือตอนเนี้ย
พรุ่งนี้ไอโบตัดไปพรุ่งนี้3 ทุ่ม
งั้นสภาเล่นพรุ่งนี้โอเคไหมทั้งคู่พรุ่งนี้3 ทุ่ม
จริงนะเนี่ย
มัน
คือถ้าเล่น
ในสภาบอก3 ชั่วโมงครับ
ฟังนะครับ
พี่ผมอธิบายเองพี่มันเป็น3 ชั่วโมงหลังจากนี้ซึ่งมันเป็นเวลาตีหนึ่งนะแล้วสภาไม่ได้บังคับไฟแล้วนะครับหลังตีหนึ่ง ซึ่งถ้าฝั่ง Diamond Head ไม่มาหรือว่าฝั่งเราไม่มา ไม่ได้ผิดอะไรนะ
คืออย่างนี้ครับที่สภามองว่าเล่นเป็นพรุ่งนี้ได้จะดีกว่ามันดีต่อทั้งคู่ครับเพราะถ้าเกิดว่าตีหนึ่งทางโกสรอแต่ทางนู้นไม่มาเราไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้นะ สภาก็ไม่สามารถไปเอาผิดอะไรเขาได้นะครับ
รวมถึง airdrop หรือว่ากิจกรรมต่างๆเราจะเข้าร่วมไม่ได้ด้วยอยากให้เล่นเป็นพรุ่งนี้ไหม
ใช่ถ้าเอาแนะนำจริงๆเป็นพรุ่งนี้ peak time เลยจะดีกว่าแต่ถ้าไม่เอาจะเอาตอนนี้ก็แล้วแต่ครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าหลังเที่ยงคืนสภาไม่ได้
เอาเป็นสภาครับสภาครับ งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้3 ทุ่มครับตามสภาบอกเลย
ได้เลยโอเคนะครับได้มันเฮด
ครับได้ครับได้
โอเคเป็น3 ทุ่มของวันที่30นะครับ
ครับได้ครับได้
เล่นจำนวน5ไฟนะครับ
ครับ
ได้ครับ
ไอทางโค้ชเคยเล่นไหมต้องให้สภาบอกวิธีการเล่นไหม
บอกก็ได้ครับบอกก็ได้ครับ
เคยการเล่นเหมือนทุกคนเลยเป็นการเล่นไฟตรงนะครับได้จุดนัดไฟแรกจากสภาแล้วเป็นการ เพื่อลงพร้อมกันทั้งหมดนะครับไม่มีการขับรถวนไปลงที่หลังไปลงหลังไฟหรือว่าอะไรต้องลงพร้อมกันทั้งหมดนะครับแล้ววิ่งชน หลังจากลงรถแล้วห้ามกลับขึ้นรถเด็ดขาดจนกว่าจะจบไฟนั้น
ๆโอเคครับ
รวมถึงกักศพจะกักไกลแค่ไหนก็ได้จะเอาไปซ่อนที่ไหนก็ได้แต่ห้ามกลับขึ้นรถเด็ดขาด
ลงแล้วลงเลย
ใช่ครับลงแล้วลงเลยแล้วหลังจากจบไฟแล้วหมอตำรวจเขาขอความร่วมมือช่วยออกให้หน่อยแล้วก็จะมี cooldown ของหน่วยงานให้10 นาทีหลังจากหมด cooldown แล้ว ต้องมา fight ภายใน10 นาทีนะครับหลังจากที่หมด cooldown
ถ้าแบบนี้ปลด cooldown อย่างนี้เราคุยกันได้ใช่ไหมครับ
ต้องตกลงกันทั้งสองฝ่าย fight ต่อ fight นะครับ
โอเคครับ
เบื้องต้นจะมีประมาณนี้ส่วน อยากให้ไปอ่านเพิ่มเติมกันดูแล้วถ้าตรงไหนไม่เข้าใจให้มาสอบถาม
สภาครับหนูขอสอบถามได้ไหมครับว่าอันนี้หนูพูดได้ไหมว่าคำบัฟนี่คำว่าอันนี้หนูพูดได้ไหมครับ
ได้เลยเชิญครับเชิญ
คำว่าอีดอกนี่ด่าได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
<laughs>
ได้เต็มที่เลยตามกฎประเทศนะครับ
โอเค
แต่ว่าเรื่องคำบัฟอันไหนที่มันเรารู้สึกว่าอยากถามว่าบัฟได้บัฟไม่ได้อะอยากให้ถามนายกมากกว่า
ได้ครับ
ว่ากูให้คำตอบที่ไม่
ไปประมูลเบอร์ดีไหม
จะเกิดปัญหาภายหลัง
ได้ครับ
เลยเถอะ
ครับ
เบื้องต้นมีประมาณนี้เลยครับถ้าไม่มีแล้วแยกย้ายไปเตรียมตัวได้เลยนะครับ
เอ้ยโบขอเบอร์ยังอะ
โอเคต้องขอเบอร์ฝั่งโค้ดคนหนึ่งครับ
6639ครับ
ได้เบอร์เฮดเบอร์อะไรครับ
5281372ค่ะ
โอเคไม่มีอะไรแล้วครับแยกย้ายไป
ค่ะขอบคุณค่ะพี่สภาขอบคุณค่ะพี่ว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีฟังไว้ฟัง ฟัง ลั่นไหมครับ ลั่นไหมครับ
พ่อเป็นไงภูมิใจในสมองเพชรปะ
สวยสวยแบบไม่ตายไม่เลยนี่หว่าไม่ตายไม่เลยนี่หว่า
กะว่าโดนแทงแน่ๆอ่ะหนูบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะเรียกคุยใช่ไหมแต่หนูไม่ไปแล้วน้ำเงินหนูยืนตีมึนอยู่ในประมูลใช่ไหมแล้วมาเจอในที่ประมูลหนูก็เลยคุยกับเขาแล้วเขาจะเรียกหนูไปคุยที่อื่นอีกแต่หนูไม่ไปหนูบอกว่าคุยหน้าสภาเลยแล้วก็กะไว้แล้วว่าต้องแทงแน่ๆแทงจริง แทงจริงหน้าสภาสภาเห็นด้วยโดนปรับไปแล้ว
<laughs> ไม่แล้วคนเลยไม่ครบเหรอตอนนี้เป็นไงบ้างคน
ครบครับครบเรียบร้อยแล้วจัดการหมดแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาเล่นเราหลังจากโปรเทคหมดก็จัดการเรียบร้อยแล้วไงนี่ไงลูกใครลูกใครภูมิใจ
สวยสวยสวย <laughs> แล้วคือน้องก็อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ให้น้องมาด้วยอย่างนี้หรอใช่ไหม
ใช่ครับไม่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยตอนนี้ไปซ้อมกันหมดไงเพราะว่ารู้ว่าจะเล่นแล้วไง
อ๋อคือเรารอรับแล้ว
ซ้อม3 วันแล้ว
get
นั่นแหละ ชิวชิวชิวแพ้ชนะก็แพ้ก็เปลี่ยนครับชนะก็ได้ใช้ต่อเรื่องสี ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องสีอยู่แล้วใช้สีอะไรก็ได้
พี่สาวถามหน่อยได้ไหม
ครับ
ไอผมกดใช้ skin use แล้วมันควักแล้วไม่เห็นเปลี่ยน skin เลยทำยังไงครับ
อาวุธเหรอ
ใช่ครับตอนผมใส่ skin แล้วมันไม่ขึ้นนะครับมันใส่ยังไงครับ
กด I ใช่ไหมคะ
กด I เหรอ อ๋อกด I
ต้องกด I แล้วเลือกใส่ skin ใช่
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
พี่รู้ป่ะตอนที่เขาแทงหนูครั้งแรกอ่ะเขานึกว่าหนูเป็น BBB แล้วเขาก็ชุบขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็แทง
คือกะว่าแทงแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่า เขาดูแบบร้อนรนอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกมาหน้าสภาเลยแต่บอกเขาว่าไม่ต้องคุยในสภาแต่ไปคุยข้างหน้าตรงนู้นแต่มันก็โดนเหมือนกันไงถ้าอยู่ในระยะสายตาสภา ก็กะว่าโดนแน่ๆแล้วก็โดนจริงแบบ แล้วก็เสนอไปวันที่31ก็กะแล้วแหละว่า ถ้ามาคุยในช่วงเวลาเนี้ยยังไงเขาก็ตัดเร็วสุด3 ชั่วโมงแต่ถ้าหลังเที่ยงคืนเราไม่เข้าก็ได้ไงนึกออกไหม ก็สุดท้ายก็ต้องตัดไปเล่นพรุ่งนี้อยู่ดี
เอาง่ายๆคือมองไว้หมดแล้วถูกไหม
ใช่ครับใช่
โหไม่ธรรมดา
แผนมาแล้ว ใครจะไปยอมเสียเปรียบอ่ะ คือกะอยู่แล้วว่าเขาก็ต้องร้อนที่เรียกเราแล้วเราไม่ไปถามว่าเรียกไปแลนน้ำเงินแล้วใครจะไปอ่ะเพิ่งโดนไล่มาถ้าโดนกระทืบโดนซื้อเรื่องอื่นอ่ะแล้วเรื่องสีล่ะคือจะโดนซ้ำสองรอบได้ดีถูกไหม
อืม
ใครจะไปมั่วตัวซั่วเหลงวะ โดนมองโบแล้วเขาเขินมั้งเรียกแล้วเราไม่ไปอ่ะ
แต่เราปั่นเขายับเลยนะคุยคนเดียวเขาคุยโอ้ยวันนั้นคนนี้เต็มไปหมดเลย
จักอะไรไม่รู้ นั่งขำอยู่
<laughs> ไม่อยากพูดเยอะอ่ะ แล้วที่เล่นผ่านมานี่ น้องในแก๊งหรือสภาพแบบในแก๊งเป็นไงบ้างแบบ
ก็ปกตินะพี่ตั้ม
เขาบ่นกันเยอะไหมหรือว่าแบบพี่อยู่ไหน
ไม่มีใครนอยไม่มีใครงอมแล้วก็ลี่ที่ผ่านมาแพ้ หนึ่งแต้มด้วยทุกคนแบบโคตรดีใจแบบเฮ้ยเราแบบไม่กินไข่แล้วนะเราแบบว่าฝีมือเราพัฒนาแล้วนะทุกคนไม่มีใครออกไม่มีใครหายไปนะพี่ตั้มยังอยู่กอดคอรักกันแน่นแฟ้นเหมือนเดิม
โอ้ยเจ็บ ก็ทรงดีอย่างงี้ก็ทรงดีรอ
ใช่ก็
อือหือ
เดี๋ยวคือเล่นไปเรื่อยๆพี่ตั้มมีอะไรก็เล่นแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่แล้วเราสักวันเราก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแหละเราต้องลงสนามบ่อยๆแค่นั้นเองไม่ได้คิดเรื่องแพ้เรื่องชนะหรอก แต่แค่ไม่ก้มให้ใครก็พอแล้วมั้งตีตีไปเถอะ สนอะไรของหาใหม่ได้
เราเคยซ้อมเจอกับเขาไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคย
อืม
ไม่ซ้อมกับแก๊งในเมืองเช็คประวัติอยู่แล้ว
อ๋อก็คือไม่
ไม่ให้รู้มืออยู่แล้ว
ได้เล่นไม่อ๋อแล้วที่เราซ้อมก็คือไม่ใช่ในสตาร์เลย
ซ้อมกับแก๊งชายใช่ครับส่วนมากซ้อมกับแก๊งชายแก๊งสหะอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าแก๊ง
ก็อ๋อ
lady ก็มีแต่จะเป็นของคนรู้จักที่เขาอยู่เมืองอื่นอะไรเงี้ย ก็มี
อะไรแล้วคนดูมาแซะกูทำไมเนี่ยเฮ้ยแซะทำไม
เมื่อก่อนหนูร้อนง่ายมากนะเดี๋ยวนี้หนูแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำอ่ะแบบ
แบบนี้แหละพูดแบบนี้คือมันได้เปรียบมากๆเลย
ไม่อยาก ไม่อยากใช่ไม่อยาก
อืมต้องนั่นแหละ
ให้ คนอื่นแบบมาเดือดร้อนเพราะคำพูดของเราอ่ะต้อง ประดิษฐ์คำพูดอ่ะ เออ
เข้าใจเข้าใจ เสียงนกก็เหว่าร้องอ่ะ
แล้วหลังจากนี้เขาก็มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ตั้มมาเล้าเราหรือแบบมาตีไล่ตีเล่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่า มีการตกลงไฟวันเวลาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดเขาทำมันก็โดนปรับแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ทำอะไรกันแบบนั้นหรอกมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มเขาก็รอเล่นไฟอย่างเดียวแหละเพราะว่ามัน
อืมใช่ใช่ครับใช่
มันไม่คุ้มอ่ะ ก็รอเล่นทีเดียวดีกว่า
โอเคครับ อันนี้ไม่มีใครอยู่หนูจะไปซ้อมแล้วด้วยเนี่ยเพิ่งทุ่มครึ่งเอง ซ้อมเสร็จนู่นอ่ะเฮ้ยตอนนี้กี่โมงแล้วนะอุ้ยสี่ทุ่มแล้วนี่หว่าทุ่มครึ่งเลยล่ะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มซ้อมเสร็จ5 ทุ่มนู่นก็เดี๋ยวไป ซ้อมก่อน
โอเคครับ
ครับ
สู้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 
ครับขอบคุณครับพี่ตั้ม
โอเคครับ มีอะไรบอกแต่ว่าก็แย่เหมือนกันก็ตามที่เห็นแหละ
ได้ครับได้อยู่เป็นอยู่เป็นไม่ได้เดือดร้อนอะไรพี่ตั้มจัดการเรื่องของพี่ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้อยู่ได้อยู่เป็นขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับรู้มือครับรู้มือถ้างั้นโอเคครับ
ครับรู้
แต่เก่งแต่เก่ง เก่งเลยนะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอน ผมก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกับน้องเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่า ดูจากที่พูดคุยหรือว่าจากทัศนคติดูจากหลายๆ story หรือหลายๆครั้งแล้วก็ เก่งอะเก่ง เก่งเลยผมคิดว่าเหลือแค่ปั้นแก๊งให้เก่งอะ เรื่องพูดจาเรื่องแบบ story หรืออะไรผมว่าน่าติดตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างแม่งได้แล้วอะเหลือแก๊งเก่งอะคือจบเลยจริงๆนะจริงๆนะพูดเป็นเล่น story เป็นแบบ ชัดเจนอะคาแรคโอ้แบบเก่งอะเก่งอะ เหลือแก๊งโหดปุ๊บนั่นแหละมันแน่นอนจริงคือแบบ อะไรเอาตัวเองให้อะไร เฮ้ย ไอ้น้อง เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า